สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ คลิปประจำเฮือน คลิปประจำเฮือนกันนี่บ่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan ค่ะ ณ สวนหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ เบิ่งกาแฟควนตุ๊ดๆอยู่ป่านนี้มาค่ะ ต้มกันแล้วเมื่อกี้นี้นะคะนี่ อากาศมันแดดมันออกก็เลยพามาพ่อแม่พี่น้องมานั่งอยู่สวนหลังบ้านจักหน่อยก่อน มาค่ะ เบิ่งเอิ้นพาหูบกาแฟนี่ เอ้ยเพิ่นตั้งกองไก่เพิ่นเด้อค่ะนี่เบิ่ง ฮ่า มีแฮงมีแฮงค่ะเอานมหอมมาน่ะ ควันตุ๊ดๆอยู่เมืองป่านนี้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นเอ้า ฮ้อนเด้อค่ะนี่ เบิ่งหลายบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเบิ่งแต่เอ่ยแล้วเพิ่นยังเพิ่นเซ็งกันเด้อค่ะเนาะแม่นบ่ นี่ค่ะ กาแฟดำนะจ้าแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ กาแฟดำนี่ ต้มกะแฟนเอ้ยจักหน่อยแฟนมันเอ้ยก็ฮอดเฮือนก็เลยต้มเพื่อเพิ่นค่ะ เพราะว่าอันอะเราคือกินกาแฟหลายแท้บ่แม่นเด้อค่ะ อันต้มเพื่อกัน จักหน่อยเพิ่นก็มาฮอดเฮือนเอ้ยเพิ่นฮอดก่อนเพิ่นสิค่ะ ขี่อันน้องชมพู่ออกไปข้างนอกค่ะ เมื่อกี้นี่ก็เห็นพี่ห่านหลายหลายแต่ว่ามัน ทีแรกเอ้ยก็ว่าเนี่ยจอดรถอันถ่ายพี่ห่านขึ้นไปขึ้นมาโอ้บ่ถ่ายดอกว่ะ ก็เลยอันขับมาอันฮอดเหือนเมื่อกี้นี่ค่ะ พี่ห่านเพิ่นกำลังย่างอันข้ามถนน รถทางหลังเพิ่นทาอยู่ซินี่นะเอ้ยก็เลยเอ้ยก็เลยขับมันโตไปเลย ก็บ่ติหรอกค่ะเนาะธรรมชาติเนาะห่านก็ อันข้ามอีกไปฝั่งหนึ่งก็เป็นแอ่งน้ำข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแอ่งน้ำเนาะค่ะเนาะดูทางอยู่ เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นอันสาเบิ่งดอกค่ะ อันนี้ก็เป็นอากาศดีค่ะแต่ว่าว่าทางอันกรมอุตุเพิ่นว่าฝนลงนี่ค่ะฝนน่ะมา เบิ่งมื้อเช้านี่ก็ว่าอันเป็นอากาศมืดคือมื้อนี้เพิ่นมีแดดค่ะ มีแดดออกก็ถือว่ามันก็ มันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าลมมันพัดไปพัดมามันก็อากาศมันก็หันเหไปตามมันธรรมชาติเนาะเพราะเป็นอากาศดีซะค่ะมื้อนี้เอ้ยก็เลยอันมีความสุขเด้อค่ะถ้าอากาศแบบนี้ก็ได้ ได้เห็นแสงแดดเนาะค่ะได้อันนั้นก็ คักค่ะอันนี้ก็ได้ แดดก็บ่แม่นแดดร้อนเนี่ยค่ะแดดพออุ่นๆเนี่ยจ้ะ นั่นพากินกาแฟดำแล้วเด้อบัดนี้ก็ได้อยู่สวนหลังบ้านแล้วจ้ากับมื้อวันอากาศดีๆเนาะ เอ้าก็ส่ำนี้ก่อนบ่ค่ะเนาะ เสียงไก่ขันเพ้อฟังนะพร้อม เอ้ามันก็ไปกันเลย